Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
ฮัลโหล สวัสดีครับพบกับผม SuravutLs วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod อ๋อ โมซอมบี้ M O ซอมบี้ ก็จะเพิ่มซอมบี้ตัวต่างชนิดต่างๆมา มากขึ้นนะครับ เออถามว่าไอ้พวกเศษนี่คืออะไร ไอ้มันเป็น ตอนรีวิวคลิปก่อน ขี้เกียจทำลายเลย ปล่อยแม่ง ไว้อย่างเงี้ยแหละ ตอนรีวิว Element Keeper หลุมอะไรวะ อ๋อ มา อย่างแรกเราต้องเตรียมเกาะ แล้วก็ดาบ ใส่เกาะก่อน โอเค เราจะมา เราจะอาศัย ที่อยู่ของ เอ้ย ไม่ใช่ที่อยู่ การระเบิดของ creeper เอ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่สิ ต้องมาตรงนี้ เออ ตรงนี้ปุ๊บ ชิป เฮ้ย เฮ้ย ไอ้น้ำ ตอนนั้น creeper น้ำแตก อย่าคิดลึก คณะจบ ชิป control พอดีผมลง Smart Moving ไว้ด้วย กับไอเทมเพอร์พิสิจู อันแรกก็ซอมบี้ ไคโบ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> อ่านไม่ออก หน้าหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วพอตีมันก็จะได้มีเสียง เหมือนเราตี redstone เอ้ย เหมือนเราตีเหล็ก ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ถ้า มันเอ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ ผมลง Dynamic Light ด้วย เดี๋ยวขอถอดชุดก่อน จีเราจะลดไปประมาณเท่าไหร่วะ ลดไปประมาณสองหลอดนะครับ เออ ตูด นี่ไหน ต่อไปก็ Nether ซอมบี้ก็จะเป็นซอมบี้ใน Nether หน้าตาเป็นแบบนี้ มีเลือดยี่สิบ ตอนตีเรา มันก็จะ drop เหมือนซอมบี้ธรรมดาเลยอะ ต่อไปซอมบี้ป่า ซอมบี้ปลาก็น่าจะเป็นเหมือนซอมบี้เดอะฮัก เดี๋ยวเดี๋ยว กลัวมองไม่เห็น ตาราง นี่ก็น่าจะเหมือนแบบนี้ เป็นแข็งแรงแข็งแรง ตอนตีก็จะ วิ่งมาตี ก็เจ็บอยู่ แต่ผมใส่เกราะ ไฮเลท ซอมบี้ อะไรนะ เออ โจรสลัด ก็จะเป็นเหมือนพิกซอมบี้ ถือดาบทอง ก็มีรูโบ ตอนตีก็ตีเท่าๆพิกซอมบี้ละมั้ง ต่อไปซอมบี้ creeper น่าจะเป็น creeper นะ เอ้ย ซอมบี้หน้าตา creeper ตอน นี้มันจะระเบิดเรา ต่อไปซอมบี้เชฟ ก็จะเป็นซอมบี้ถือขวาน หน้าตาแบบนี้เหมือนเชฟ มีเลือดยี่สิบเหมือนกันฆ่าปุ๊บก็จะได้อาหาร เอ้ย ผิด เอ้ย ลืมบอก คลิป คลิป เอ็ม ซอมบี้ creeper ฆ่าปุ๊บมันก็จะได้ ที เอ็น ที แล้วอันนี้ฆ่าปุ๊บก็จะได้ golden nugget ส่วนซอมบี้ปลานี่ไม่แน่ใจ อ๋อ ซอมบี้ปลาได้หนัง Nether ซอมบี้ได้ธรรมดา เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ ใช่ละ มันจะ drop อาหาร ต่อไปซอมบี้ miner ก็จะหน้าตาเหมือนซอมบี้ที่เป็นนักขุดเหมือง ตอนตายปุ๊บ มันก็จะ drop cobblestone ใช่ใช่ ต่อไปซอมบี้ nurse ก็จะเดินช้าๆหน่อย เออ แต่ตีทีเดียวเราตาย เดินช้าแต่ตีทีเดียวเราตาย ตอนฆ่าก็จะ drop แอปเปิล แอปเปิล ถุย เดี๋ยวค่อยอันนี้กับอันนั้น ต่อไปซอมบี้ฮีโร่บาย ก็จะตัวติดไฟตลอดเวลา อ่าจะไม่น่าจะแบบนี้ ตีเราทีเดียวตายแล้ววิ่งเร็วมาก ตายก็จะ drop ไฟ ไอ้เหี้ย มันถ้ามันตายมันจะมีโอกาส drop ไฟ นี่ไง ไฟเอาไปจุดก็ได้ หรือว่าเอาไปทำชุดโซ่ ต่อไปซอมบี้คิง ซอมบี้พระราชา สงสัยมันยังเป็นบั๊กอยู่ มาถึงเลือดเต็มยี่สิบห้าแต่มาถึงเลือดมียี่สิบ ก็จะ drop พวก โอเค มัน drop พวก มันจะ drop โก ต่อไปซอมบี้คนิฟ เฮ้ยเดี๋ยว ซอมบี้ไนท์ เออไม่ใช่ เออ ซอมบี้คไนท์ เออ อะไรก็แล้วแต่ <laughs> เป็นเหมือนซอมบี้อัศวิน ปกป้องพระราชา ตายปุ๊บมันก็จะ drop drop แล้วว่า เออ ใช่ละเหล็ก ต่อไปเดสโก้ ดิสโก้ ซอมบี้ หรือเปล่าไม่รู้ มันจะเต้นตลอดเวลาแล้วจะมีตัวโน้ตออกมา ตีเรามันก็จะเดินธรรมดา แล้วพอตายมันก็จะ drop note block ต่อไปอันสุดท้าย ซอมบี้ดาฟ น่าจะเป็นซอมบี้นี่ หน้าตาแบบนี้ โอ้ยมันอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆดี ก็จะหน้าตาแบบนี้ มันชื่อว่าซอมบี้ดาฟ แต่มันไม่เห็นตัวเล็กเลย ตัวใหญ่ใหญ่ ใหญ่เท่าซอมบี้เลยอะ ถุยยี่จะเอาโคมา spawn เลยเหรอ ใช่ละ ตอนตายมันจะ drop โค แล้วมีอีกอย่างหนึ่งคือ มันจะตีกัน อะไรนะ ซอมบี้นอชกับซอมบี้ฮีโร่บายจะตีกัน แต่สุดท้ายนอชก็ นอชตีฮีโร่บายทีเดียวตาย มันก็เหมือนกับนอชเอาฮีโร่บายออก ก็หมดเพียงแค่นี้ การรีวิว mod mod อะไรวะ ลืมอีกละอ๋อ เอ็มโมซอมบี้ ก็ขอจบลาเพียงเท่านี้นะครับ บาย เจ้ เอ้ย เดี๋ยว เออ ถูกแล้ว บาย
You and my friends and hang out on the week. You and my friends and hang out on the week. You and my friends and hang out on the week.